เห็นทะเลสาบดาเลกด้วย แล้วก็เห็นนกเหยี่ยวด้วย
เราจะพาคุณล่องเรือชิคาร่ากลางมหานที เมืองบนน้ำที่สูงที่สุดในโลก มนต์เสน่ห์วิถีชีวิตล่องเรือในดาเลก ทะเลสาบที่เกิดจากการละลายน้ำแข็งในเทือกเขาหิมาลัย
ครับ
ความงามของวิถีชีวิตพ่อค้าที่ออกมาแลกเปลี่ยนพืชผักในยามเช้า บนตลาดน้ำแห่งทะเลสาบดาเลก
เมื่อพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นบนขอบฟ้าที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,500 เมตรครับ ที่ตลาดน้ำของทะเลสาบดาเลกก็จะมีวิถีชีวิตของชาวบ้านออกมาค้าขายพืชผักครับ โดยเฉพาะ ผมก็นึกว่าหัวบัวไอ้ดอกบัว ที่แท้มันคือพืชผักที่เขาปลูกบนน้ำนี่แหละครับอัสสลามุอะลัยกุม นี่แหละครับ ผมชอบวิถีชีวิตเนี้ยครับ อ๋อ200 รูปี200 รูปีก็100 บาท100 บาทกุหลาบจากนั้นเขาก็จะโปรยเสน่ห์โดยวิธีการให้ดอกไม้ครับ นี่แหละครับ คือวิถีของชาวแคชเมียร์ครับ จะโปรยเสน่ห์ให้ดอกไม้กับสาวๆ
กาชมีร์สวยมากเลย
สวยมาก แล้วเขาจะโปรยเสน่ห์มากเลยเนาะสาวๆที่มาเดี่ยวครับ รับรองเลยว่า คุณจะได้ชอบหนุ่มแคชเมียร์เพราะว่าเขาเนี่ยน่ารักกับหญิงไทยมากครับ มีพืชผัก มีของคาวเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกันครับ ตลาดยามเช้า นี่วางใส่เรือปั๊บเช้ามา ทุกคนก็จะมาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน วางใส่เรือปั๊บอันนี้ก็ อ้าวโลตัส อันนี้รากบัวครับ
Chora,
แล้วก็
Less,
อันนี้หัวหอมกระเทียม
less.
ไม่ใช่ onion เหรอ
Yeah.
ฮะ no onion
Garlic.
garlic garlic
Less.
less
Less.
อันนี้ก็คือกระเทียมครับ garlic ครับ
Less.
อ๋อ
Pressure.
ขายกระเทียมกันสดๆครับ
Yes.
ซื้อให้กูน้อยว่าอย่างนั้นเท่าไหร่
Hello, hello.
ฮะ
100.
ฮะ
100.
โอ้ไม่เอาหรอก100ว่าสันว่า
100.
แพงแพงโพด มันแพง แพง cheap expensive ขอบคุณครับ แพงโพด100ว่าสันว่าขายกระเทียมให้เฮานะ ขายแพงโพด No ไม่เป็นไร เราได้มาสัมผัสวิถีชีวิตแล้ว เราได้มาเห็นแล้ว ใครที่อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้ ใกล้ชิดแบบนี้ เราก็จะมากันแทบจะทุกเดือนครับ ที่มาอยู่แคชเมียร์แห่งนี้ครับ เพราะว่าเราอยากให้คุณได้มาเรียนรู้ครับ ไม่มากับผมก็มากับแม่หญิงทัวร์ไม่มากับแม่หญิงทัวร์ก็มากับไกด์กัมไม่มากับไกด์กัม ก็มากับใครก็ได้ที่คุณอยากจะมา แต่แนะนำว่าถ้าคุณได้มาแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวแคชเมียร์ที่เป็นวิถีแบบมุสลิมที่ปลูกผักที่อยู่ในแปลงผักที่อยู่ ในน้ำเนี่ยก็เหมือนกับที่เราเคยไปที่พม่าเนาะ ก็อินเลสาบเราก็จะได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีวิถีชีวิตที่แท้จริงครับ อันนี้คือ วิธีปลูกผักเขานะครับเขาก็จะเอา พวกวัชพืชขึ้นมากองกองทับถมกันไว้ ให้มันเป็นคูคลอง แล้วก็จะปลูกผักบน วัชพืชนั่นแหละครับ พามาดูบ้านเก่าครับ ถ้าตื่นเช้าๆเราก็จะเห็นวิถีชีวิตครับ ถ้าตื่นสายเนี่ยก็จะเห็นแต่ ตัวเราเอง
เช้าวันนี้ คือวันที่สดใส แสงแดดที่ให้ความอบอุ่น ของการเพิ่มปริมาณแหล่งเพาะปลูก ของชาวแคชเมียร์ที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบ ที่จะนำสาหร่ายขึ้นมาทำเป็นแปลงเพาะปลูก จนทำให้เราสามารถสัมผัสวิถีชีวิตของชาวแคชเมียร์ ที่อาศัยบนทะเลสาบแห่งนี้อย่างใกล้ชิด ณสถานที่พัก Boat House บ้านเรือแห่งนี้
พายเรือพามาดูคุณลุงครับ เก็บสาหร่ายครับ อัสสลามุอะลัยกุม นี่ลุงเขาก็จะมาเก็บสาหร่ายครับ เพื่อที่จะไปทำเป็น Thailand Yes
No Thailand.
เอาปุ๋ยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากที่นี่แหละครับ นี่เขาก็จะค่อยๆเอาขึ้นมา ดึงขึ้นมา แปลกนะไม้ของเขาไม่มีตะขอแต่เขาสามารถเกี่ยวขึ้นมาได้ แล้วก็งัดปุ๊บ
แล้วเขาก็เอาม้วนม้วนม้วนด้วย
ใช่เกี่ยวแล้วก็หมุนไม้ต้องเป็นโค้งๆด้วยนะครับ โค้งๆเพราะว่ามันจะทำให้ในการหมุนได้ง่าย ก็ไม้เหมือนคันธนูอะครับครับนะเพราะว่ามันจะทำให้หมุนได้ง่าย ข้างล่างก็จะเป็น เหมือน ความแข็งแรงนี่จะอยู่ด้านล่าง ความข้างบนเนี่ยก็คืออยู่ปลายไม้เนี่ยมันจะ ทิ้งน้ำหนัก ไปอยู่ข้างล่างครับ แต่แปลกนะเวลาเขาเอาใส่เสร็จ จนเรือไปปิ่มน้ำอ่ะ นี่แหละครับ วิธีที่เขาเอาครับ เอาสาหร่ายเนาะก็ได้เห็นแล้วเนาะ นี่แหละครับ ถ้าใครอยากมาเห็นมาสัมผัสก็มาสัมผัสได้ครับ วิถีชีวิตของคนที่อยู่ในดาเลคครับ ก็เป็นทะเลสาบที่ ถือว่าอยู่ระดับความสูง 1,500 เมตร กับวิถีชีวิตของชาวแคชเมียร์ครับ
เราอยากให้คุณร่วมสัมผัสประสบการณ์วิถีชีวิตของผู้คนบนทะเลสาบที่ความสูงจากระดับน้ำทะเล
ก่อนที่เราจะเดินทางกลับครับเราก็
1,500 เมตร
อยากพายเรือก็ได้พาย
ไปพร้อมๆกัน
อยากสัมผัส
ณใจกลางเมืองศรีนากา
ก็ได้สัมผัส
แคชเมียร์แห่งนี้
บ้านเรือครับเพื่อที่จะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่พักผ่อนในช่วง ฤดูร้อน ของชาวอังกฤษสมัยก่อนครับ และปัจจุบันนี้ก็กลายมาเป็น boat house หรือว่าบ้านเรือครับ
ความสุขที่เกิดขึ้น วิถีชีวิตของผู้คนที่มีรอยยิ้ม ความสุขของการได้มาสัมผัสที่นี่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลกที่ได้มาใช้ชีวิตอย่างย่อมเยา แต่อยู่อย่างมหาราชา มหาราณี ในมหานทีกลางเมืองศรีนากา แคชเมียร์ ประเทศอินเดียแห่งนี้ ติดตามเรื่องราวแคชเมียร์ได้ในตอนต่อไปครับ